มีช่วง เจ็ด วันอันตรายที่จะต้องมาเข้มงวดเฝ้าระวังอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ เกี่ยวกับประเด็นนี้นักวิชาการมองว่านอกเหนือจากเรื่องพฤติกรรมการขับขี่แล้ว การสร้างสภาพแวดล้อมบนถนนให้ปลอดภัยก็ถือเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ที่จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุด้วยค่ะ ติดตามจากคุณพลอยพันธ์คล่องแคล่วค่ะ
อันนี้ป้ายนี้มันเขียนว่าเข้าวัดทับลาน เป็นเป็นเป็นลักษณะเป็นยาวอย่างนี้ฮะเป็นยาวอย่างนี้ แต่ถูกชนมาตอนแรกมันจะอยู่ตรงนู้น เนี่ยมันชนมาเนี่ยเนี่ยเสามันจะอยู่นู่นเห็นไหม ปลายเสามันจะอยู่นู่น
แม้อุบัติเหตุครั้งอื่นจะไม่ทิ้งร่องรอยความเสียหายไว้ให้เห็น แต่ชาวบ้านในพื้นที่รับรู้ว่าทางโค้งหน้าวัดทับลานอุทยานสวรรค์ บนถนนสาย สามศูนย์สี่ ตำบลบุพราหมณ์ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี คือจุดเสี่ยงที่มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
อุบัติเหตุตรงนี้บ่อย ทั้งรถตัดหน้า ทั้งรถชน ทั้งรถใหญ่กับรถใหญ่ ทั้งมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยบ่อย บ่อยเลยแหละ ถือว่าบ่อย จุดกลับรถตรงเนี้ย เพราะมัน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 ไม่มีช่อง ใครอยากจะไปตรงไหนแล้วถนนมันกว้างมันก็คิดว่าพ้นมันไม่พ้นอย่างเงี้ย
ทีมข่าวสำรวจถนนสาย สามศูนย์สี่ พบจุดกลับรถตลอดเส้นทางในระยะที่ไม่ห่างกันมากนัก ขณะเดียวกันยังพบจุดเชื่อมทางระหว่างถนนสายหลักและสายรอง รวมถึงจุดที่เป็นชุมชนร้านค้าสองข้างทาง เช่นเดียวกับถนนมิตรภาพบริเวณทางขึ้นลงเขา และในตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมา ลักษณะทางกายภาพของถนนที่พบ สอดคล้องกับที่นักวิชาการมองว่าอุบัติเหตุไม่ได้มาจากแค่พฤติกรรมการขับขี่ แต่สภาพถนนก็มีส่วนสำคัญ โดยเฉพาะถนนที่ใกล้ชุมชนเมืองยิ่งเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้น
ถนน ที่เป็นสายหลักๆนะฮะซึ่งซึ่งต้องเน้นเรื่องการระบายรถคือคือเป็นถนนที่ต้องข้ามจังหวัดหรือเป็นถนนที่ มีปริมาณรถจำนวนมากรถใช้ความเร็วแต่กลายเป็นว่าสองข้างทางของถนนเนี่ยก็ก็มีกิจกรรมเต็มไปหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นมีตลาดนัดชุมชนมีตลาดนัด หรือแม้แต่มีโรงเรียนนะฮะมีมีสถานที่ราชการนะฮะมี activity หรือมีกิจกรรมที่ทำให้คนเลี้ยวรถเข้าเลี้ยวรถออกหรือแม้แต่ไปยูเทิร์นอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้มันสวนทางกันกับหน้าที่หลักของถนน
สถิติการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนของไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่ามีแนวโน้มลดลง โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหก พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราย หลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตื่นตัวในการแก้ปัญหา โดยในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รัฐบาลตั้งเป้าลดจำนวนผู้เสียชีวิตให้เหลือ สิบสอง คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน หลายคนอาจมองว่าเป็นโจทย์ที่ยาก แต่ในทางวิศวกรรมมองว่าสามารถทำได้
ในส่วนของด้านวิศวกรรมครับเราสามารถที่จะป้องกันแล้วก็แก้ไขอุบัติปัญหาต่างๆตรงนี้ได้ครับอาทิเช่นถ้าเกิดเป็นทางขึ้นเนินหรือลงเนินนะครับก็อาจจะต้องมีการติดตั้งป้ายเตือนไฟสัญญาณเตือนเป็นระยะระยะให้ผู้ขับขี่ได้รับทราบล่วงหน้านะครับถนนที่เป็นทางตรงระยะยาวนะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการเตือนเรื่องของการหลับในต่างๆให้ผู้ขับขี่ได้รับทราบด้วยเช่นเดียวกันครับ
นักวิชาการยังบอกค่ะว่าการปรับกายภาพถนนให้มีความปลอดภัยขึ้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาเท่านั้น เพราะต้องควบคู่ไปกับการสร้างจิตสำนึกให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกประเภท ตื่นตัวและมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม โดยหากทำได้ทั้งสองอย่างก็เชื่อว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนของไทยจะลดลงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ พลอยพันธ์คล่องแคล่วศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติรายงาน